แบบอากาศดีมากเลยเห็นเป็นแดดๆอย่างนี้แต่ก็คือเย็นมากเลยนะคะลมพัด ทุกคนมองอันนี้เป็นเสือเป็นแมวหรือสิงโตพูดสิคอมเมนต์มา เสี่ยโบ๊ทกำลังทำหน้าที่เป็นตากล้องให้ ให้แม่เล็กอยู่
ถ้าคนใต้เรียกหอนไก่
ฮ้อนฮ้อน
หอนไก่
เอามะลิกับกุหลาบ เพราะว่า แม่เป็นคนชอบดอกมะลิมาก แล้วก็ชอบดอกกุหลาบมากเหมือนกันเดี๋ยวเราจะดูว่ารสชาติมันเป็นยังไง
โอ้ย โอ้ย
เธอมันรุนแรงมากไม่อ่อนโยนเลย
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้พราวด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ อยู่กับพราวฟ้าเคเคค่ะ แล้วก็เสี่ยโบ๊ทนะคะ เป็นแขกรับเชิญอีกตามเคย เพราะว่าลุงเขาตามมาทุกที่
เธอตามฉันหรือฉันตามเธอ
เธอขาดฉันไม่ได้เพราะเธอจะขาดอากาศหายใจ
เวอร์จริงๆ ตอนนี้เราอยู่กันที่สิงห์ปาร์คเชียงรายนะครับ มา เรียกว่าฟาร์มวิว ฟาร์มทัวร์
ตามทัวร์กัน
ฟาร์มทัวร์ฟาร์มทัวร์นะครับ เดี๋ยวก็จะพาชมบรรยากาศวันนี้นะครับ ว่าสิงห์ปาร์คเชียงรายเนี่ย เป็นหนึ่งหนึ่งแรงมา <laughs> เอาแบบ
หนึ่งแรงมัก
คงจริงอีกแล้ว เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คของจังหวัดเชียงรายนะครับ ที่คนมาเชียงรายต้องมาเที่ยวกัน
ยังไม่เคยมาเลย คือมาเชียงรายหลายครั้งไปแต่วัดแต่ยังไม่เคยมาทัวร์ในฟาร์มอะไรแบบนี้เลย
อ่า เดี๋ยวที่แรกที่เขามาหยุดให้เราได้ลงมาเที่ยวชมนะครับ ก็คือบริเวณของให้อาหารปลากับเนี่ย
เป็น Swan Lake ค่ะ
Swan Lake แล้วก็นั่นแหละคืออะไรนะ
แมวน้ำ
แมวน้ำยักษ์เออแมวน้ำยักษ์
ไม่รู้ไม่รู้ตัวอะไรค่ะ
โอเคโอเค เดี๋ยวเราไปกันว่าวันนี้มีอะไรกันบ้างครับ
โอเค อย่าลืมกด subscribe นะคะ
โอเค อ่ะนะครับ บริเวณแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาให้อาหารปลากัน นะครับนี่เดี๋ยวเราซื้อไว้ให้แล้ว นะครับให้อาหารปลา
สวัสดีค่ะเสี่ยเนา
ครับ มีอะไรครับ
เสี่ยเนา
เสี่ยเนามา
เรียกเต็มยศเลย
ใช
สวัสดี่ค่ะเสี่ยเนาอันนี้นะคะ
สวัสดีค่ะคุณแม่นิด
ค่ะ อาหารปลาค่ะ เดี๋ยวเราจะไปให้อาหารปลากัน
โอเค
ไปมาแล้วสองวัดวันนี้นะคะอันนี้ก็คือเป็นที่ที่สาม
อืม ของวันนี้
ที่ที่ ที่ที่สามของวันนี้ อันนี้ก็คือให้อาหารปลาให้อาหารหงส์หงส์อยู่ข้างหน้า
อืมหง
นี่เราเตรียมมาแล้วเรียบร้อย
อ่าดู
อ่าดูเลย
ว้าว
นี่ปลาปลาอยู่ตรงนี้
เบิกตัวคุณแม่เล็กค่ะ
นี่เขาเจอเป็ดนะคุณเล็ก
เจอเป็ดละเป็ด
เป็ดเป็ดเป็ดอะไรหงส์
พี่จริงอะหงครับ คุณแม่เล็กดูบอกเป็ดเป็ดทำไมเป็ดตัวใหญ่จังวะ ก็มันเหมือนเป็ดไหมล่ะ
คนแบบอากาศดีมากเลยเห็นเป็นแดดๆอย่างนี้แต่ก็คือเย็นมากเลยนะคะลมพัด ทุกคนมองอันนี้เป็นเสือเป็นแมวหรือสิงโตพูดสิคอมเมนต์มา เสี่ยโบ๊ทกำลังทำหน้าที่เป็นตากล้องให้ ให้แม่เล็กอยู่ หมามีกำลังเดินมาแหละ <laughs> จาก จากความสดใสเหรอคะหมามี <laughs> อากาศดีไหมคะ
อากาศดีมากเลย ไม่คิดว่ามันจะใหญ่โตมโหฬารขนาดนี้โหสุดๆแต่สู้แดดมากนะวันเนี้ยแล้วก็เพื่อที่จะได้รูปสวยเนี่ย
น้อยใหญ่มาก อืม
พี่พาวดูเป็นรูปแมว บางคนมองเป็นรูปอะไรนะ
<laughs> เสือ
เสือเออแมวเสือแล้วตอนนี้ที่จริงก็ตั้งใจปั้นสิงโตนะ คิดเออเนี่ย
จริงเหรอ ใช่หรือเปล่าแม่หรือว่าไม่ใช่นะ
ใช่เขาบอกเขาจริงจริงชอบสิงโตใช่ไหมลูก ใช่น่ะเห็นไหม
<laughs>
เอาละครับจุดที่สองของสิงห์ปาร์ค เชียงรายนะครับ ที่นี่ก็คือสวนดอกซีโรเซีย หรือภาษาไทยเขาเรียกว่าดอกหงอนไก่
ดอกหงอนไก่นะ
หงอนไก่นะครับ แต่ว่าถ้าคนใต้เรียกหอนไก่
ห่อนห่อน
หอนไก่
ห่อนไก่เพราะว่า
หอนไก่
คนใต้จะออกเสียงงองูไม่ชัดเลย
อ่าก็จะเป็นหอนไก่
ห่อนไก่
หอนไก่
<laughs>
นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูนะฮะ ที่ตาหยีนี่ไม่ใช่เพราะอะไรนะฮะ
ร้อน
แดดมัน
แดดแยงตา
แยงตาครับผมแต่อากาศมันไม่ได้แบบร้อนขนาดนั้นนะแต่หมายความว่า
แต่เธอมองมา
เออ
มันจะแยงใจ
อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าดอกหงอนไก่มันเป็นยังไง นะจ๊ะ
ห่อนไก่ มามีไม่สู้แดดเลยเหรอ
มันไม่กลัวกลัวมากเลยกลัวฝ้ามากเลย
ทำไม มีใช้อะไรอยู่
พราวฟ้าสกินแคร์
อ่าฝ้าไหมมีไหมฝ้า
ฝ้าไม่มี
กะมีไหม
กระไม่มี
หน้าใสไหม
ใส่กิ๊กกิ๊ก ของเขาดีจริงๆลองใช้ดูนะคะพราวฟ้าสกินแคร์
<laughs> เออแล้วกินอะไรอยู่คะ
น้ำสวรสค่ะ น้ำสวรส
อืม
อืม ต้องทำทาโตๆด้วยอร่อยจริง
อร่อยจริงไหม <laughs> น้องเพชรมองหน้าแล้วนะตอนนี้
น้อง น้อง
ฮะ
น้องน้องเนี่ยหันมาหน่อยดิน้องน้องเขินไปออกสื่อ
เขิน ตรงนี้ พ่อรู้ไหมว่าเราจะมาทำอะไรกัน
นี่ชาไง
ฮะ
นี่ไงชา
ชิมชา
กินชาชาชาใช่ไหมล่ะ
อืม ใช่
อ่า เป็นสมุนไพรครับผม เราจะผสมกับชาตัวหลักของเราตรงนั้นครับผม
อ่า
ก็ตักสมุนไพรใส่ในถุงชานะครับผม เป็นการเบลนด์ชาครับ
นี่ก็ได้ชาเขามีสามรสให้ เลือกนะคะ มีชาแดงอัสสัม ชาอูหลง ชาเขียวเซนชะพาวเลือกชาเขียวมา
เดี๋ยวเราจะลองนะคะว่าอันไหนเอามะลิกับกุหลาบ เพราะว่า แม่เป็นคนชอบดอกมะลิมาก แล้วก็ชอบดอกกุหลาบมากเหมือนกันเดี๋ยวเราจะดูว่ารสชาติมันเป็นยังไงนะพ่อนะ
อืม
อืมลองดูลองดู
ลองดูนะลองดู
แล้วพ่อพ่อเอาชาอะไรคะ
เดี๋ยวพ่ออะไรคะ
นะ
พ่ออะไร
ยังยังยังไม่ได้มองเลย
ลอง
ยังไม่ได้เลือก
พ่อดูลองดู
นะ
เลือกชาอะไร
ชาแดงอัสสัม
เพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่าเป็นเครือในกระเบียน
<laughs>
แค่นั้นแหละ ไม่ได้มีอะไรยาก
แค่นั้นแหละ
ก็มี
นี่ทุกคนมันก็จะมีให้เราเอามาผสมนะ ก็มีแบบ หลายกลิ่น หลายกลิ่น
มะลิเนี่ย มะลิ
อืม เลือกได้เลย อ๋อเร็วจัง ใส่แก้ว ค่ะ แบบนี้ รอได้ หืม หอมมาก <laughs> ทำอะไรอ่ะลุง
ผมมาเฝ้ายามครับ
ใครอ่ะ
<laughs> น้อง น้องเหลืออยู่ตัวเดียวแล้ว นอกนั้นจะเป็นแบบ ม้าลายนะคะ ม้าลาย ม้าลายว่าไงนะแม่ภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษมาอะไรว่าอะไรอ่ะ
ซีบู
ฮะ
ซีบูไงซีบู
ไม่ใช่อาหารเนอะ
ไม่ใช่
<laughs>
ซีบูภาษาอังกฤษ
ซีบูซีบู
เออซีบูภาษาอังกฤษ
ใช่เหรอคะแม่
ไม่รู้มันบอกซีบูกับซีบู
<laughs> ซีอะไรมาเมะ
ซีบรา
ซีบรา
<laughs>
ไม่บูบราซีบรามาลาย
ล่า
โอ้ย โอ้ย
ทำไมน้องรุนแรงจังเลยอะลูก
โอ้
<laughs>
เฮ้ย
เธอมันรุนแรงมาก ไม่อ่อนโยนเลย
เอาเนี่ยไอ้นี่จ้องอยู่จ้องอยู่เขาจ้องอะไรเขายื่นฟันมาแล้วเห็นไหมโอ้โห ขูดหินปูนด้วยนะโอ้ดูฟันดิ
เดินมาคนเดียวเหรอ
เดินมาคนเดียวไม่อยากมาดูม้าแคระ
<laughs>
ม้าแคระภาษาอังกฤษว่าอะไร
ก็มาแค่ไง
ไม่ใช่ภาษาอังกฤษดิพูดภาษาอังกฤษเลยสอนภาษาอังกฤษเขาหน่อยดิ
ไม่เอา
เร็ว
แม่ไม่รู้ภาษาอังกฤษรู้แต่ภาษาลาว
โพ่โพ่ เร็ว
ไม่ใช่
อะไร
เอาไม่รู้กินไหมแต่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 ไหนดูที่ตรวจฟันก่อน
ตรวจฟันก่อนสิ
ฟันหลอเปล่าฟันสะอาดหรือเปล่า
มันยังเด็กอยู่เลย
น่าสงสารมากเลยอ่ะ
เอาเร็วๆเอาเร็วถ่ายเร็ว
หนึ่งสอง
เอาถ่ายอย่าไปกลัวมันดิมันไม่กัด ขยับใกล้ๆ
เสียงแพ้น่าสงสารมากเลย ตัวเล็กอ่ะตั้งแต่มันได้ยินเสียงคนมันมาเลยเว้ย โอ้ตายละ
แต่
อันนี้มันกินได้เหรอ
อันนี้ไก่
อ่ะมันให้ได้
ไม่ได้ให้นกดิลูก
ฮะ
ให้นก
นกมันคิวไม่ว่างอ่ะ
หิวมากต่อไปเลย
นี่เขาก็ให้ได้เนี่ยเขาบอกอาหารเมล็ดพืชผักผลไม้
เฮ้ยใช้มือด้วย เอ๊ะ sun conure นี่นะครับ sun conure อะไรอ่ะเอ๊ะอะไรอ่ะ
ก็เมื่อวานลืมปิดคลิปแล้วก็เลยวันนี้มา
อ่า
มาต่อเป็น day two เพราะว่าเรามาเชียงรายเราก็ต้องมาวัดใช่ไหมล่ะคะทุกคน
เชียงรายต้องคิดถึงวัดอะไร ท่านผู้ชม
วัดร่องขุน
วัดร่องขุ่นล่ะ
ใช่
วัดร่องขุ่นที่เป็น signature ได้แป๊บนึงได้ครับได้ครับโอเคทำไม
เจอเอฟ ซี เจอ เอฟ ซีมาขอถ่าย
เอฟซี นะครับเราก็อยู่ที่วัดร่องขุ่นนะครับเป็นการปิดคลิปของวันนี้นะครับก็เป็นวันสุดท้ายของเชียงรายแล้วนะครับดูมวยเสร็จเรียบร้อยไปหาครูบามาเรียบร้อยแล้วแล้วมีคลิปครูบาไหมเนี่ยวาริยชาติ
พี่เอิงคุณเอิงอุบลถ่ายไว้ให้
นะให้คุณหนึ่งอุบลลง
ครับ
YouTube ด้วยคุณหนึ่งอุบลมี YouTube ไหม
ไม่มี มีครับ ก็อึงบนคนรวยเพื่อนเลยครับ
อ๋อเอาขึ้นให้เขาหน่อย แล้วแฟนคลับพาวฟ้าจะไปดูมวยยังไงเนี่ย
ดูได้
ดูได้นะโอเคอ่ะเดี๋ยววันนี้เราไปเยี่ยมชมวัดร่องขุ่นกันนะครับ ไปกันเลย
เอาให้สวยที่สุดเลยครับ เนี่ย บอสเหมือนบอสเหมือนทุกคนเลยถ่ายรูปอะ
ตอนอยู่ที่สนามมวยกับตอนอยู่ตอนเนี้ย
คนละคนไหม
คนละคนมาก
คนละคนไหม
อืม ต้องต้องคอยตามดูแม่แม่
ไม่เป็นกูหน้าตัวจีน
แม่แม่และเด็ก ดูท่าคนถ่ายกับคนโดนถ่ายนะคะ
เนี่ยแบ่งกันลูกไป
ขอบคุณค่ะ เราไปโยนเหรียญจากกันนะคะ จากแม่เล็ก เหรียญ ปีเถาะเหรอพี่
พี่พี่ถอด
ของเด็กปีมะแม่ นี่ปีมะแม่ถึงแล้วของเรา ปีของหนูปีมะแม่ไง
ใช่ใช่
อ้าวของน้องเพชรทำไมไม่ไปโยนปีจอ นู่น
เออเอาก็ของแม่มาเมียลงเฉย เดี๋ยวไปหาจอก่อน เป็นไง แต่ที่ฉัน สำเร็จ เฮ้ยลงไหมคือแสน subscribe นั่นไง
โอ้ย
ท่านผู้ชมอะไร
ท่านผู้ชม
ฮะ
ผมมาอยู่ช่อง prawfar_kk ผมกลายเป็น เรียกว่าอะไรดีอ่ะ ผู้ชายอบอุ่นไปแล้วนะครับตอนนี้
<laughs>
เพราะอากาศร้อนมาก
การร้อนมาก
ร้อนมากกลางวันร้อนครับแต่กลางคืนเย็นที่เชียงรายตอนนี้นะ
ก็คือเราเคยมาวัดนี้กันแล้วเนาะตอนที่คลิปเรามาเชียงรายที่เราไปนอน
ที่ไปนอนรถบ้าน
บนรถบ้านใช่ก็เลยครั้งนี้ไม่ได้เข้าไปในโบสถ์นะคะ
อ่าใช่
เพราะว่าแม่ๆเขาก็ร้อนด้วย
ครับ
ทริปนี้ก็คือมีผู้สูงอายุมากับเราเยอะ
ใช่เป็นทริปที่ดูแลผู้ใหญ่
ทริปดูแลผู้ใหญ่
ครับ
ทริปดูแลแม่แม่
ถูกต้อง
อ่ะลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกด subscribe ให้พาเยอะๆนะคะ
ครับผม
ไปถึงแสนซับภายในสิ้นปีนี้ เพราะถ้าไม่ถึงแสนซับปีหน้าก็จะไม่เห็น YouTube แล้ว
เลิกเลยเหรอ
เลิกน้อยใจ
โอ้น้อยใจเหรอ
น้อยใจแล้ว
อ่ะช่วยช่วยกันหน่อยเดี๋ยวเขาจะน้อยใจกันซะก่อน โอเคบ๊ายบาย